วันนี้ผมอยู่กับสุภาพบุรุษลูกผู้ชายท่านหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อแน่ว่าคนไทยทุกคนรู้จักชื่อของท่านเป็นอย่างดีเรามาฟังแนวคิดชัดๆจากท่านชัชเตาปูนกันดีกว่าครับสวัสดีครับท่านชัดครับ มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะฮะว่าแนวคิดการทำบ่อนให้ถูกกฎหมายของท่านเนี่ยซ้ำกับความคิดของท่านทักษิณชินวัตร
โอ้ผมทำธุรกิจนี้มาผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดตัวเองกันแล้วกันว่าใครใครคิดก่อนใครนะ ที่เสนอไอเดียนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าทำเพื่อตัวเองนะครับผมทำเพื่อประเทศชาติจริงๆผมมองว่าถ้ามันภาษีมันเข้ามาตามเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยผมเชื่อว่าไม่กี่ปีหมดหนี้ประเทศนะครับประเทศไทยที่เป็นหนี้ หกเจ็ด ล้านล้านนี่ครับผมคิดว่าคงไม่เหลือบากกว่าแรงครับ
แล้วเพราะอะไรครับท่านถึงได้มีแนวคิดที่จะเสนอให้พระราชบัญญัติการพนันเนี่ยถูกกฎหมายขึ้นมาครับ
ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะครับผม เชื่อมั่นมากเลยว่าถ้าเราเก็บจากตรงนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะปีหนึ่งไม่รู้ไปเท่าไหร่นะ
รายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการพนันเข้ารัฐ
ครับ
จะมหาศาลขนาดไหน
ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสองล้านล้านต่อปี นี่คือเม็ดเงินสองล้านล้านที่ผมอยากให้กลับเข้ามาสู่ประเทศเรานะครับไม่ใช่ไปตกอยู่ในกระเป๋าใครท่านอาจจะคิดว่าเงินสองล้านล้านที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะโอเวอร์เกินไปนี่ผมยกตัวอย่างแค่ประมาณ สามพัน เจ้านะครับเฉพาะออนไลน์ไม่คิดถึงหวยใต้ดินบ่อนคาสิโนที่ถูกต้องสิงคโปร์อย่างเดียวเนี่ยเขาได้แสนห้าหมื่นล้านต่อปีนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าที่ผมพูดว่าสองล้านล้านเนี่ยยังน้อยไปเลยถ้ามัน ทำทำกันได้จริงๆถ้ามีเงินเนี่ย คิดอะไรแล้วก็ทำได้นะครับถ้าถ้าไม่มีคิดให้ตายก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองตรงนี้ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติผมถึงได้กล้าออกมาพูดทั้งที่พูดแล้วเนี่ยประชาชนเห็นด้วยก็โอเคถ้าไม่เห็นด้วยก็พูดภาษาชาวบ้านก็คงโดนด่าหน้าดูก็ไม่เป็นไรครับเพื่อประเทศชาติ
ที่ท่านพูดมาเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าการทำให้การพนันถูกกฎหมายเนี่ยมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยท่านเคยคิดถึงข้อเสียบ้างไหมครับ
มันต้องมีข้อเสียแน่นอนนะแต่ก็เห็นว่าไม่เปิดให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วยังไงคนก็เล่นทำไมเราไม่เอาตรงนี้มาเป็นประโยชน์กับประเทศชาติซะเอามามาสร้างคนสร้างเด็กไทยดีกว่าให้เขามีการศึกษาถ้ามีการศึกษาทันโลกแน่ครับทุกวันนี้ก็ก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันมีแต่เรากันไม่ได้ประเทศก็เลยเละเทะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ใครก็ทำได้แล้วเงินก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าประเทศเงินก็ไหลออกไปนอกประเทศหมดทำไมเราไม่ทำให้มันถูกซะล่ะ
คนไทยเนี่ยนะฮะมักจะคิดว่าเล่นการพนันแล้วเนี่ยบ้านแตกสาแหรกขาดแน่นอนท่านชัดคิดว่าไงฮะ
มันเล่นกันได้ได้แบบฟรีๆนะแบบว่าหลบเล่นอ่ะมันไม่มีกฎหมายมามาควบคุมออกกฎหมายมามา มารองรับได้ว่าคนระดับไหนเล่นได้ยังไงเพราะมันมีกติกาเนี่ยเจ้ามือเขาจะต้องยึดถือตรงนั้นเป็นหลักมีอะไรมารองรับ ว่าให้ถ้าคุณไม่รับส่งเดชคุณผิดกฎหมายนะคุณอาจจะต้องถูกปรับหรือถูกดำเนินคดีอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเห็นเห็นภาพได้ชัดนะครับ
ผมขออนุญาตถามคำถามแทนทางบ้านเลยนะฮะ
ครับ ครับครับครับ
ที่ท่านผลักดันให้ถูกกฎหมายเนี่ย
ครับ
ท่านชัด จะเปิดเองใช่ไหม
ผมอายุเจ็ดสิบแปดแล้วครับไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องไปหาอะไรอีกแล้วอยากจะทำให้อย่างเดียวคือให้ประเทศชาติได้ประโยชน์เยอะๆให้มันเจริญทันโลกให้ได้ความต้องการก่อนตายอยากเห็นแค่ตรงนั้นครับ
เป็นคำตอบจากความคิดที่ชัดเจนมากๆนะครับจากสุภาพบุรุษลูกผู้ชายคนนี้นะครับท่านชัชเตาปูนขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับขอบคุณครับ